สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้เราจะมาดูเวนัมนะครับ
โอ้เวนัมนะครับโอเคครับ ดี วี ดี เนาะในจังหวะที่
ครับ ดีวี ดี
วันหยุดวันนี้
ครับวันหยุด
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า reaction ของเราจะเป็นยังไงนะฮะดู
ครับ
เรื่องนี้รู้สึกจะทำภาคสองด้วยใช่ไหม
ครับรู้สึกเหมือนจะทำภาคสองแต่ว่าพอดีโควิดมาครับ
โอ้ อ๋อก็เลยเลื่อนใช่ไหมโอเคได้ครับมาเรามาดูพร้อมกันโอเค
ครับ เอาละมา มาดูเลย
พร้อมนะ
มาดูกันว่ามันจะเกิดความรู้สึกแบบไหน
โอเค
โอ้มีโดรนด้วย
ดังหน่อยเออเป็นอย่างนี้
อุ
โอ้ย
้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สังเกตว่ามันเป็นโดรนระเบิดนะครับ อุ้ย
โอ้ ย
อันนี้พระเอกใช้เวนัม
เหมือนแบบ ร่างเวนัมด้วยกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ย โอ้โห โอเคนะโดยรวมก็โอเคนะ
หนุกเหมือนกันครับ
โอ้ยฉากฉากนี้โอเคนะ
อ่ะ
โอ้ยลุยนะ
เท่อยู่
<laughs> ไปหามาดูนะครับในช่วงวันหยุดนะครับเรื่องอะไรนะ
เวนัม
เวนัมโอเคครับเจอคลิปหน้านะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะจ๊ะ